พายกระเป๋าหมีน้อย ดีใจหลายเอาน้ำใส่กระเป๋านมใส่กระเป๋า ที่โรงเรียนเขาจะเก็บเงินเลี้ยงกินอาหารกินข้าว ตื่นตีอะไรเนาะตี 3หรือเปล่าตี 3ตีอะไรเนาะขอบคุณมากค่ะเปิดตาเด้อแม่ทำอะไรเอาเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของหาซื้อนี่ไปร้านสังฆภัณฑ์เลยเขาจัดให้เลยพวกนี้เขา ขึ้นเขาถนัดทางนี้อยู่ใหญ่ๆอย่างเขาอันนี้งานเราเอง ป้าก็เลยเนี่ยเมื่อคืนโอ้โหนอนไม่หลับน้องฟ้าก็ไอ ไปแอบกินน้ำแข็งอีกแล้วเจอแบบประเภทล็อกมือ ไปเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตอบคอมเมนต์เยอะๆเยอะๆเพื่อนคนไหนเนาะที่ยัง เข้ามาฟีดทุกเครื่อง ก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยมาลีมาแล้วจ้า สวัสดีคุณป้ามะม่วงเอามากินน้ำเนี้ย มะม่วงเอามาแบ่งคุณป้ากินหน่อยสไปมาเลเซียสวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ยวันนี้ว่าจะไม่ขึ้น ก็ไม่ได้ง่วงนอนด้วยเอากับ stream เปลี่ยนระบบใหม่แล้วมั้ง เอา stream ไปทำเหมือนเรียวแล้วมั้ง ทำไปเรื่อยๆ ก็บอกเพื่อนหลายคนเนาะปืดเลยสลับกันเพื่อที่ไม่ให้เขาล็อกมือ <laughs> บางทีไปเยี่ยมเพื่อนไปตอบคอมเมนต์จนเพลิน ยินดีจ้าจัดไปยาวๆขอบคุณมาก ไลฟ์ซะก่อนเดี๋ยวไลฟ์ไม่เป็นเวลาเดี๋ยวพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆหายหมด ต้องรีบไลฟ์แค่นี้ก็ยอดวิวกันตะมุตะมิ <laughs> คุณอะไรนะเขาก็เข้าดีจังเลยเดือนนึงก็ได้100 กว่าเหรียญ เฉพาะโบนัสเนี่ย โอ้ยเขาเปิดค่าการมองเห็นดีจังเลยป้าพิษเอานี่มาทักทายก่อนนะ เอาแอดมินของป้าพิษมาก่อน เอามาทักทายก่อน สวัสดีค่ะคุณส่องหลังบ้าน เดี๋ยวนะคะ ตับตัวนี้ก่อน ทำไมค้างอยู่หรือเปล่ากับ stream เปลี่ยนระบบใหม่แล้วมั้ง เอา stream ไปทำเหมือนเรียวแล้วมั้ง ทำไปเรื่อยๆ ก็บอกเพื่อนหลายคนเนาะนี่ของเราก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ป้าขำนะป้ามีอยู่คลิปหนึ่งคลิป stream เนี่ยได้ ตื่นตีอะไรเนาะตี 3หรือเปล่าตี 3ตีอะไรเนาะขอบคุณมากค่ะเปิดตาเด้อแม่ทำอะไรหลับหลับตื่นตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ก็เลยต้องไอ้นี่หน่อยนะ นอนมาไอ้นี่ก่อน มันหลับ ก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเพื่อนใหม่ก็มาเยอะ ก็โอเคอยู่เข้ามาทักทายอะไรดีอยู่มีปฏิสัมพันธ์ขึ้น บอกว่าอยากกินไปแอบล้วงในตู้เย็นมาอมเล่น อุ๋ยจะไปลูกเสืออยู่แล้วต้องไปตากแดดอีกวันนี้ทั้งเสื้อแขนยาวทั้งหมวกแก๊ปคุณอะไรนะเขาก็เข้าดีจังเลยเดือนนึงได้100 กว่าเหรียญ เฉพาะโบนัสเนี่ย ว่าเขาเปิดค่าเหมาะการมองเห็นดีจังเลยทางเนาะ ว่าแม่ก็ต้องเจาะ ใครที่มาเยี่ยมมาคอมเมนต์เราจะเจาะไปง่ายเลยทีเนี้ยไปเยี่ยมเพื่อนไว้ขอบคุณมากเกรงใจทำงานคนทำงานนะคะแค่นี้ก็ดีใจแล้วขอบคุณมากค่ะ จะได้ตามไปเยี่ยมถูก ส่องหลังบ้านส่องหลังบ้านโอ้ยหน้าทำไมเป็นสีเขียว อย่านะอย่านะจะเอาวันไหนมีอยู่3 วันที่วันจันทร์พฤหัส แล้วก็วันอะไรอีกเนาะเดี๋ยวต้องจดไว้ แล้วก็ไปถาม หมายถึงว่าเหรียญน่ะได้กี่เหรียญเดี๋ยวป้าคูณเองโอ้ เยิ้มเยิ้มเสริมเสริมเลยเนาะน้ำลายไหลทางเนาะ ว่าแม่ก็ต้องเจาะ ใครที่มาเยี่ยมมาคอมเมนต์เราเราจะเจาะไปง่ายเลยทีเนี้ยไปเยี่ยมเพื่อนนานๆทีเราก็ไปเยี่ยมแล้วก็เพื่อนใหม่มาเราก็ไปเยี่ยมเนี้ย ช่วง2 วันก่อนโดนล็อก เราเหนื่อยเราก็พักเองแก้ว ก็จะได้รีบทำให้มันเสร็จถ้าไม่งั้น อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนกับคาราคาซังอยู่เงี้ยและไอแต่ค่าการเข้าถึงมันน้อยมากแต่ไลฟ์สดมันจะมีค่าการเข้าถึงไม่ถึง100แล้วค่ะ จะได้กี่ร้อย200 กว่าเกือบ300ก็ยังไม่ถึง100เลยค่าการกันจะได้ไปส่องหลังบ้านทำงานอยู่จ้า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 ขอบคุณมากนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้แม่สักประโยค2 ประโยคแล้วหนูก็ไปทำงานเลยไม่ต้องไปเปิดตา อันทางนี้ก็บอกว่าให้ส่งแชร์ไปนะแชร์ไปนะเพื่อนกำลังเข้ามาดีมาแต่เพื่อนยอดวิวก็บ่มาเอ้าไพ่คนเก่ง สะใภ้มาเลเซียคนเก่งอยู่แล้วได้กี่ ได้ถึง1,000แล้วเปล่า เข้าได้2 วันแล้วจ้าก็ไม่เข้าใจแต่ว่าเพื่อนใหม่ก็มาเยอะ ก็โอเคอยู่เข้ามาทักทายอะไรดีอยู่มีปฏิสัมพันธ์ขึ้น ไปหาแล้วให้เขาดู แล้วก็จะไปถามคุณอะไรอีกนะ พวก creator ด้วยกันเนี่ยแกกำลังแกรู้เสาเอกแล้วล่ะค่ะสะใภ้มาเลเซียโอ้ยเมื่อเช้า อีพ่ออีแม่น้องฟ้าไปโรงเรียนแต่เช้าไปลูกเสือกว่าจะเสร็จเรียกเสร็จงาน ป้าพีชก็หัวสโลสเลจ้าไม่มีวันหยุดหรอกป้าใช่งานของเราเองเนาะ ไปหยุดวันไหนล่ะไม่ใช่งาน ระบบ โรงงานระบบ ตื่นตีอะไรเนาะตี 3หรือเปล่าตี 3ตีอะไรเนาะขอบคุณมากค่ะเปิดตาเด้อแม่ทำอะไรส่งแต่คลิปอย่างเดียวยังไม่เห็นนะส่วนมากยังไม่เห็นได้สีชมพูนะ แต่มีแต่พวกที่ไลฟ์ไม่ผ่านไลฟ์อยู่นั่นแหละเขาพวกทีลองมากมากหลายๆพ่อขางหมูก็ได้ไปเยี่ยมเพื่อนโอ้ยไปเยี่ยมเพื่อนใหม่ก็มาแม่ เพื่อนใหม่ก็มาเยอะเพราะว่าป้าส่งออกไปนอกกลุ่มด้วย ไลฟ์ซะก่อนเดี๋ยวไลฟ์ไม่เป็นเวลาเดี๋ยวพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆหายหมด ต้องรีบไลฟ์แค่นี้ก็ยอดวิวกันตะมุตะมิ ไลฟ์ซะก่อนเดี๋ยวไลฟ์ไม่เป็นเวลาเดี๋ยวพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆหายหมด ต้องรีบไลฟ์แค่นี้ก็ยอดวิวกันตะมุตะมิ ก็ไม่ต้องเรียนวันนี้บ่าย 3 โมงก็จะไปรับอีกโอ้ย ก็กะว่าไลฟ์เสร็จอะไรเสร็จ สักนิดสักหน่อยก็จะพามา ก็หม้อกลับมา กระพิษก็ นะคะพี่น้อง5 เหรียญน่ะ ของอีกคนนึงนะว่าคุณวนาลีได้25 เหรียญใครนะ165 เหรียญโอ้ยจะเป็นเนาะ ของแอนเพื่อนพวกเลย วินแล้ววินแล้วเข้าวินแล้ว <coughs> พนอได้ร้อยจะเอาวันไหนมีอยู่3 วันที่วันจันทร์พฤหัส แล้วก็วันอะไรอีกเนาะเดี๋ยวต้องจดไว้ ก็ไปถามค่ะคุณป้านานทีเราก็ไปเยี่ยมแล้วก็เพื่อนใหม่มาเราก็ไปเยี่ยมเนี้ย ช่วง2 วันก่อนนะโดนล็อก เราเหนื่อยเราก็พักเองถึงของคลิป stream ข้อมูลเชิงลึกไปดูอยากหัวมันนะน้องแมวคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ แต่ค่าการเข้าถึงมันน้อยมากแต่ไลฟ์สดมันจะมีค่าการเข้าถึงไม่ถึง100แล้วค่ะ จะได้กี่ร้อย200กว่าเกือบ300ก็ยังไม่ถึง100เลยค่าการ อย่านะคะ ตับตัวนี้ก่อน ทำไมค้างอยู่หรือเปล่าคนเดชมาทักทายจ้า ทักทายพูดคุยนะคะ เวลาเผื่อตัวหลักไม่อยู่เอาตัวรองไปเยี่ยมนะคะจะได้ไปดีดไปเด้งขึ้นหน้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ วันนี้เพื่อนก็ยัง ไม่เข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สมาชิกคุณวนาลีมาแล้วนี่มา ก็หม้อกลับมา กระพิษก็ นะคะพี่น้อง ขึ้นไปเยี่ยมคนไลฟ์แต่ไปพยายามคือช่วงนึงน่ะจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อนคนที่เขาไลฟ์สดไล่ใครไลฟ์ก็พใหญ่ๆอย่างเขาอันนี้งานเราเอง ป้าก็เลยเนี่ยเมื่อคืนโอ้โหนอนไม่หลับน้องฟ้าก็ไอ ไปแอบกินน้ำแข็งอีกแล้ว น่ารักน่ารักขึ้นมาอ้อปอไอแปะอุจูอิจิ เป็นตะฮักเป็นตะแพง แต่ทีนี้ว่า เราต้องไปดู กับผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่แบบ เขาอันนี้ทางนี้โดยตรงอ่ะ ไม่เจอกันเลยนะคะน้องแม่ ส่งหลังบ้านส่งหลังบ้านโอ้ยหน้าทำไมเป็นสีเขียว อย่านะอย่านะ ไม่ต้องคนอื่นให้ป้าดูเองป้าก็ดูได้ แล้วเราชอบวันไหนวันที่มันตรงกับไอ้นี่เราวันนี้วันอาทิตย์ส่วนมากจะเป็นวัน ที่เขาไม่ผ่านเอามาสู้ต่อมาลุยต่อเผื่อเขาเห็นอกเห็นใจ เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหน่อยเด้อไม่ใช่ทิ้งส่งแต่คลิปอย่างเดียวก็เงียบไปเลยดันทุลังสูง <laughs> ความดันต่ำแต่ความดันทุลังสูง เนี่ยแหละมันจะไม่ว่างช่วงนี้แหละปืดเลยสลับกันเพื่อที่ไม่ให้เขาล็อกมือ <laughs> บางทีไปเยี่ยมเพื่อนไปตอบคอมเมนต์จนเพลิน ยินดีจ้าจัดไปยาวๆขอบคุณมากได้เป็น100กว่าเหรียญแล้ว ได้ 5,000 กว่าโอ้โหแสดงว่าร้อยกว่าเหรียญ <coughs> 100กว่าเหรียญเข้าชุดแรก วันละก็ขึ้น 11 โมงเนาะ คุณจิ๊บก็ ลงไปแล้วเนาะขึ้นตอนเช้าป้าไม่ทันหรอก บางวันก็ทันคนแนว ก็จะได้รีบทำให้มันเสร็จถ้าไม่งั้น อะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเหมือนกับคาราคาซังอยู่เงี้ยและไอ้นี่ค่ะคุณป้าถึงของคลิป stream ข้อมูลเชิงลึกไปดูอยากหัวมันนะน้องแมวคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องขึ้น หาอะไรร้อนๆมา สวัสดีคุณส่องหลังบ้านว้ายแต่ทีนี้ว่า เราต้องไปดู กับผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่แบบ เขาอันนี้ทางนี้